ถามว่ากรรมที่ทำแล้วไปไหน กรรมที่ทำแล้วมันทำตอนเรายังมีอวิชชา แต่ตอนนี้เรามีวิชาแล้ว เราจะอยู่นอกวงจรของมัน วงจรของกรรมถูกเรียกว่าสังขตาธาตุ เมื่อได้อสาธารณญาณแล้ว นั่นคือเป็นผู้เที่ยงแท้ละ ที่จะเข้ามาถึงอสังขตาธาตุ ปลายทาง ที่เราเรียกว่านิพพานนั่นแหละ เป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน อสังขตาธาตุ ธาตุคือธาตุ อสังขตะ แปลว่า ไม่ปรุงแต่งหรือถูกปรุงแต่งไม่ได้ มันมีธาตุที่ปรุงแต่งไม่ได้ คุณสมบัติมันมี3อย่างคือ ไม่เกิด 2ไม่เสื่อม 3ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ไม่มีการเกิด การเสื่อมไม่มีความดับมีไหมไม่มีพระองค์จึงเรียกมันว่าอมตะไม่ตาย ดังนั้นธาตุที่ไม่ตายมี เท่ากับสภาพเดิมของเราทุกคนเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่ตายอยู่แล้ว แต่เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงเข้ามาหลงยึดห้าธรรมชาตินี้ ขณะที่หลงยึดห้าธรรมชาตินี้ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดคือสัตตานัง แปลว่าผู้ยึดติด พระองค์เรียกสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานัง เมื่อเราได้สดับในคำของตถาคตแล้วเรา เดินมรรค อริยมรรคมีองค์8อวิชชาก็จางคลาย พออวิชชาหมด ความยึดถือในขันธ์ห้าก็หมด สภาพ เราก็ถึงเข้าถึงสภาพเดิม ที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะเราเคยหลงไปยึดสภาพที่แก่เจ็บตาย พระองค์ก็สอนให้เราปล่อยวาง ธรรมธาตุที่แก่เจ็บตาย โดยบอกว่าไม่ใช่ของเธอนะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะมันเกิดมันดับ เมื่อมันเกิดมันดับ มันเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริง ผู้ใดเห็นการสิ่งใดก็ตามเกิดดับ ผู้นั้นจะรู้ว่า เราผู้สังเกต กับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกัน พระองค์ยกตัวอย่าง เธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไร สาวกบอกว่า นั่นมันกิ่งไม้ไม่ใช่เราเห็นไหม มันมีผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกต สิ่งที่ถูกสังเกต มีการเกิดการดับ เราผู้สังเกตมันไม่ได้ดับไปด้วย ในพระสูตรหนึ่งพระองค์จึงบอกว่าถ้าเธอทำได้อย่างเนี้ย เมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูป เห็นไหม เมื่อเวทนาดับเธอจะไม่ดับไปตามเวทนา ไล่ไปทีละขันธ์จนกระทั่งเมื่อวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ